เนี่ยครับป่าที่นี่ เห็นเขาบอกว่ามีผีพรายอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำคบเพลิงกับชันนาโรงนะครับ เป็นดังชันนาโรง แล้วก็นกปาล์มนะครับเราจะทำคบไฟนะครับผม ใช้จุดหน้าเข็มนะครับคืนนี้ เราจะเอาขี้ชันนี้มาเผาให้ละลายก่อนนะครับอันนี้คือขี้ชันนรงนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปครับผม รอให้มันละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวต้มชันนรงค์ให้ละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา ใช้กับนกปาล์มนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมันสุกได้ที่นะครับเดี๋ยวเราจะเอามา เทใส่ ที่เราเตรียมไว้นะครับฟกพร้าวนะครับ อย่ามือจับนะครับ หนังติดมือเลยแหละครับ จากนั้นก็ ราดเข้าไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะ สว่างสักแค่ไหนครับผม นี่แหละครับคบเพลิงผม วันนี้ผมจะใช้มัน มันจะติดนานนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยว <coughs> จะพาเข้าไปดูที่ชมที่นอนนะครับ เออคืนนี้ก็ตามเคยนะครับ ผมจะนอนที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม จากคบเพลิงกลายเป็นที่ไล่ยุงของผมแล้วแล้วนะครับ เป็นที่ไล่ยุงที่ดีมากเลยนะครับ <laughs> คบเพลิงของผม เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีผีพลาย อยู่แถวๆนี้นะครับเห็นเขาเคยเห็นกันหลายคนแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมครับ เราต้องมีสติไว้นะครับ เราต้องทำไม่กลัวนะครับ ยังมีคนเดิน เนี่ยครับป่าที่นี่ เห็นเขาบอกว่ามีผีพลายอยู่เนาะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะผมก็จับได้แล้วนะ เป็นงูน้ำแต่ผมไม่รู้ว่าชนิดสายพันธุ์อะไรนะครับ รวดเร็วในน้ำ เชื่องช้าบนบก สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับว่าคืองูสายพันธุ์อะไรนะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องลง น้ำแล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมขออนุญาต นอนก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ